안녕하세요
เซล
สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking with Oma ซึ่งวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษคนหนึ่งนะฮะ เธอคือลูกสาวของออม่านั่นเองนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีค่ะดิฉันชื่อมินนี่ค่ะอ๋อลูกสาวออมมาค่ะ
มิน อ่ามินนี่น่ารักมากๆเลยนะฮะ ผมชื่อมิกกี้ครับ <laughs> ลูกคือออม่ามี
มิกกี้มินีลูกชายลูกสาวนะคะ
อ่า ออม่ามีลูกสองคนมิกกี้กับมินนี่นั่นเอง
ค่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้เข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ทำเมนูที่เรียกว่าคนไทยชอบมากๆเลยนะฮะ หลังจากสอนเขาไปเพื่อนๆก็ดูแล้วฮะ ก็ถามผมว่าเฮ้ยเมนูนี้แบบน่ากินมากๆเลย
อ๋อ
และผมกลับบ้านก็อยากจะลองทำดูนะฮะ แต่วันนี้เรามีเมนูที่อร่อยกว่านี้อีกนะฮะ แล้วก็เป็นเมนูที่เก่าแก่มากๆเลย เขามีประวัติศาสตร์ถึง สองร้อย ปีด้วยกันนะฮะ เมนูนั้นมีชื่อว่าอะไรครับออม่าครับ
아, 오늘 깍두기예요. 깍두기.
กักตูกีกักตูกีเฮ้ยกักตูกีเฮ้ยกักตูกีเฮ้ย <laughs> ไม่เป็นเพลงเลยอะไม่ใช่อะที่จริงกักตูกีนี่นะฮะคือเป็นกิมจิหัวไชเท้านั่นเอง หรือว่าหัวไชเท้ากิมจินั่นเองนะฮะ ซึ่งกักตูกีนี้นะครับผมถือว่ามีประวัติที่ยาวนานนะฮะอย่างที่บอกไป สองร้อย ปีด้วยกันนะครับที่จริงที่มาที่ไปนะฮะก็คือเกิดขึ้นที่พระราชวังนั่นเองนะฮะตอนที่วันหนึ่งนะฮะอยู่ดีๆคิงขึ้นมาเขาบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะกินเมนูใหม่สำหรับวันนี้ และควีนของเขาข้าได้ค่ะท่านก็ไปทำนะฮะซึ่งก็ทำเมนูนี้ออกมานะฮะก็คือกักตูกีนั่นเองนะครับ อ่ะเริ่มต้นยังไงครับ
오케이. 깍두기 김치는 버채타오 김치예요. 버 채타오 김 치.
อ่ะ หัวไชเท้าอ่ะ
어,버 채타오 를 어, 어, สวยสวยก่อนแต่ว่า
ครับผม โอ้โห
ตอนนี้เดี๋ยวนี้เอ่อเมืองไทยก็버채타오สวยแล้วแต่ว่าเอ่ออากาศร้อนสงกรานต์อะไรอะไรก็นี่ผมผมเผ็ดมากไม่อร่อยไม่หวานแต่เกาหลีใช่ไหมคะนี่ 버채타오เหมือนกันกนี่
อืม อืม
ปอกกินก็
อ๋อ
เอ่อวันวันโอ้ไม่เผ็ดวัน
ไม่เผ็ด หวานหวาน อืม
ซารีมวนกัน
ไม่แน่แหละผมกินหัวไชเท้าที่นี่ส่วนมากก็จะรู้สึกว่าเผ็ดๆแล้วผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกินคือที่จริงมันอยู่ที่ฤดูของเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะถ้าสมมติว่าช่วงนี้ฤดูร้อนเนี่ยคือหัวไชเท้าก็จะออกรสชาติเผ็ดๆหน่อยเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกหัวไชเท้าที่แบบอ้วนๆใช่ไหมฮะ
ค่ะอัน ฮะ
ต้องแบบหัวไชเท้าที่แบบอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อถ้าแบบผอมๆนี่ไม่เอาเลย
อ่าอ้วนอ้วน อืม
อย่าเลือกเลยครับ
อ๋อผมผมก็จริงๆกักตุกีไม่ทำ
อ๋อคือคุณไม่ทำ
อ๋อแต่อ้วนอ้วนแต่เที่ยวนี้ก็อ้วนอ้วนอ๋อเยอะๆ가을에는
ต้องอ้วน
무가 맛있다고 설명해봐.
เอ่อเวลาฤดูใบไม้ร่วง
ๆอ่าฤดูใบไม้ร่วง
เอ่อหัวไชเท้าจะอร่อยขึ้นค่ะ
ครับ อ๋ออร่อย
รสชาติค่ะ
อร่อยขึ้นถ้าสมมติว่าช่วงฤดูใบอ่าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะฮะก็จะอร่อยขึ้นนะครับ
อืมอืม 한국도 여름에는 무가 맛이 없어요. 봄이나 아, 여름에는
เอ่อที่เกาหลีเอ่อเอ่อฤดูร้อนเอ่อหัวไชเท้าก็จะไม่อร่อย
ครับ
ไม่อร่อย
ด้วย
อืมคือที่ไหนก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าฤดูร้อนก็จะไม่อร่อยเพราะฉะนั้นต้องเมืองหนาวนั่นเองนะฮะถ้าสมมติว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยคืออร่อย
เดี๋ยว ใช่ ใช่ ใช่
อ่าอย่างนี้นี่เอง
อ๋อลูก นี่
ครับอ่ะ
เกาหลีก็ไม่ปอกได้แต่ว่าเออเมืองไทยอ๋ออ๋อ
ครับ เราต้องปอกไว้ก่อนอืม
อ๋อ 여기다가 해봐.
คือที่เกาหลีนี่คือทานไม่ปอกเลยเหรอฮะ
ไม่ไม่ปอกเกาหลีปอกไม่ไม่ไม่ปอกอ๋อ
ไม่ต้องปอก อ๋อเหรอ
ทั้งหมดอ๋อ
คือล้างแล้วกินได้เลย
ค่ะ
กัดอย่างนี้กินได้เลยโอ้โห
อ๋อไม่ปอกเกาหลีจริงๆไม่ปอก
วันหลังต้องชิมนะฮะคุณผู้ชมนะครับผมยังไม่เคยกินหัวไชเท้าที่ยังไม่เคยปอกแล้วก็คือกินได้เลยคือปกติกินแล้วเรารู้สึกเผ็ดมากๆเลยนะฮะ
เอ่อผัดไชเท้าเอ่อหนึ่งจุดห้า
อืม
กิโลกรัมนะคะหนึ่งจุดห้ากิโลกรัมก็ประมาณผัดไชเท้านี้ใช่ไหมคะส่งส่ง
อืม ครับ สองหัว
ส่งหัวนะคะแต่วันนี้ส่งหัวนะคะ
อืมสองหัว คือถ้าสมมติชั่งเป็นน้ำหนักก็ประมาณหนึ่งโลครึ่ง
อ่าประมาณประมาณธรรมดานะคะ
นะฮะ อืม
นี่ทั้งหมดปอกก่อนนะคะลูกลูกใจเย็นๆโอ้ย
อืมใจเย็น ไม่รีบนะคะวันนี้เราไม่รีบ้ไม่ไปไหนฮะ
โอ ย โอ้ย โอเค โอปากก็เครื่อง
ดูดูยังไงฮะโอมา
โอ้ไทยแลนด์ฮะ
อืม
ไม่สวยนะคะน้ำไม่มี
อ๋อ หมอน้ำไม่พอ
อ๋อ น้ำไม่พอ
อืมอ่ะเดี๋ยวให้ชูให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
อ๋อ
คือที่ออมาอธิบายไปนะฮะสมมติว่าหัวไชเท้าที่อร่อยนะฮะมันต้องมี pattern ที่อันเดียวกันนะฮะตั้งแต่ต้นจนท้ายเลยนะฮะ
ใช่ข้างบนเออ
ครับ
이거 먹기ข้างบนใช่ไหมก็นี้ข้างหลังใช่ไหม
อืม อืม
นี่ก็นี้ นี้
อืม
อืม
โอ้จริงเหรอกินได้อย่างนี้เลยเหรอ
ชิมฮัลโหลข้างบนไม่เป็นไรนิดนึง
อืมจริงด้วยเหรอ
อืมอืม แต่
อืม
นี่ข้างหลังกินไม่ได้ข้างหลังใช่ไหมครับเผ็ดมาก
อืม
ชิมดู ไม่กินไม่กินอืม
อืมเผ็ดมาก
โอ้เผ็ดมากไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือน
หัวไชเท้าเอ่อตัด
โอเค
หัวไชเท้า
อืม
เอ้หัวไชเท้าสองเซนก็ได้สามเซนก็ได้นะคะ
สองเซนก็ได้
อ๋อสามเซนก็ได้
แต่คือต้องตัดเป็นยังไงฮะเป็นลูกเหลี่ยมหรือว่าเป็นลูกแผ่นยังไง
สี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมตัด
สี่เหลี่ยม
อ๋อสองเซนก็ได้สามเซนก็ได้
โอ้
อ๋อสองเซนดีกว่า
ทำไมต้องเป็นสี่เหลี่ยมฮะโอมา
อ๋อสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตัดสวยสวยก็
อืม
เบบี
อืม
เบบีก็สวยสวย
อ๋อถ้าตัดเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อ
สวยๆ
อืม
เบบีก็จะสวยๆ
อืม
อืม
ทำทำอร่อยอร่อยด้วยสวยสวยทำก็
อืม
ลูกสาวก็สวยสวย
อ๋อนี่คือ
ขึ้นสวยสวย
อืมนี่คือความเชื่อของคนเกาหลีเลย
อ๋อ
ถ้าทำเมนูนี้หั่นหัวไชเท้าต้องหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆสวยๆนี่ลูกก็จะสวยคือถ้าลูกลูกสาวนี่คือสวยแล้วก็ลูกลูกชายอ่ะอ๋อลูก
ค่ะ ลูกชายก็สวย
อ๋อลูกลูกชายอย่าสวยแล้วกันนะฮะขอเป็นหล่อแล้วกันนะฮะสวยไม่ดีนะฮะแม่
อ่า โอเคโอเคโอเค
<laughs> ครับโอเค
รอค่ะรอค่ะโอเค เก่งมากเที่ยวลูกลูกลูกสาวเที่ยวสวยนะคะโอ้
มวนดิฉันใช่ไหมคะ
ตายแล้วสอง
สวยไหมคะ
สอง สองคนแม่ลูกกันชมกันเองอวยกันเอง ได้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 
โอเค โอ้ยโอ้ยจริงสวยนะลูกสาวค่ะแบบทำดู
โอ้ยสวยมาก
โอ้ ย
โอ้โหผมต้องสวยกว่านี้อีก
สวยแต่ก็ทำยากนะ ไม่เป็นไรไม่สวยก็ได้
ผมผมเอาสวยที่สุดเลยอ่ะ
ผู้ชายก็ไม่เป็นไร
เนี่ยผมมาแต่งเลยนี่
โอเค
ผมแต่งเลยเนี่ยสวยๆอ่ะลูกจะได้สวยๆอ่ะแม่ แต่งเงี้ยโอ้โหนี่สองเซนคูณสองเซนนี่เป๊ะเลยอย่างนี้ไม่เอาทิ้ง อันนี้ไม่เอาทิ้งเอาสวยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมทำสวยๆ
เออ
เออ
ไม่เป็นไร
สวยๆนะ
ใจสวยก็ ลูกสวยใช่
สำคัญ อ๋อสำคัญอยู่ที่ใจนะ
อ่า
เอ่อตัดสวยๆตรงๆก็เอ่อลูกจะสวยใช่ไหมคะ
ใช่
เอ่ออันนี้พูดเฉยๆไม่ไม่ต้องเรื่องจริงจริง
อ๋อจริงเหรอผมคิดจริงแล้วเนี่ยโอมา โอมาผมเสียเวลาตั้งเยอะโอมาบอกว่าพูดพูดเล่นๆเหรอ
โอเค
ผมเหนื่อยอะเนี่ยโอมา
โอเคโอเคโอเคนี่ก็ไม่ต้องโอเคชัวร์โอเค
อ๋อไม่ต้องใช้โอมาบอกไม่ต้องใช้เลย
สวยสวยไม่ได้
ถ้า ไม่ต้องใช้เลย
อ่ะไม่ใส่ก็ใส่ละ
อ๋อใส่ใส่ใส่เลยใส่
อ่าไม่เป็นไรไม่ใส่ก็ได้ทั้งหมดเสียใจโอเคทั้งหมดใส่เลย
อืมอืม ใส่เลยนะ
แต่เวลาดูสวยก็กินก็น่าอร่อยใช่ไหมคะ
อ๋อ โอเค แล้วคนทำก็สวยด้วยเนาะ
อ่า โอเคนะคะโอเคโอเคเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเออ
โอ้โหออกมา
ช่วยโอเค
อ่ะอย่างนี้
โอเคนี่ตัดแล้วนะคะตัดแล้วสีขาวใช่ไหมคะแต่ว่าสีแดงแดงเอ่อสีแดงแดงนะคะสีแดงก็นี่
สองหัว
อ๋อ นี่น้องนี่สียม
โอเค นี่คือแค่
พริกป่นใส่ก็
พริกป่นใส่เข้าไปเพื่อให้มันออกมาเป็นสีแดงๆหน่อยนะฮะ
อ๋อ อืมอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่
โอเค
นี่ธรรม
คุณผู้ชมนะฮะนี่คือหัวไชเท้าทั้งหมดสองหัวนะกันนะครับผมและนี่คือใส่
ธรรมดา สาม สาม สี่
สี่ช้อนแล้ว
ห้า
ห้าช้อน
ห้าแล้ว
ห้าช้อนโอเค
ห้า
หลังจากนั้นเราต้องใส่ถุงมือแล้ว
โอเค โอเค
อันนี้คืออะไรฮะออมา
นี่ต้นหอมเล็ก
ต้นหอมเล็กครับ
อืม ต้นหอมเล็กนี่นี่นี่
ต้นหอมเล็กเราต้องทำยังไงฮะเราตัดหัวเขาออกก่อนฮะ
นี่ อ๋อ
อืม
นี่
เอากี่ต้นฮะทั้งหมดเราใช้
นี่นิดหน่อยอะจ
อ๋อนิดหน่อยก็พอเปลืองเปลืองขอโทษค่ะ
ีอ๋อ อ๋อ นี่ทิ้งเยอะๆไม่ได้ใช
นิดเดียวทิ้งเยอะๆเปลือง่นะ
อ๋อนี่
เพราะต้นหอมเล็กมันแพงอะ
อ๋อหมดเลย
ครับ
อ๋อ
สับหมดเลย
อ๋อหมดเลยอืม
อ๋อทั้งหมด ทั้งหมดคุณผู้ชมตอน
ต้นหอมเล็กต้นหอมเล็ก
ตอนนี้มีอยู่ในมือก็คือ
เอ่อหนึ่งร้อยกรัมกว่าประมาณหนึ่งร้อยกรัม
ห้าต้นนั่นเอง หนึ่งร้อยกรัม
กรัม
ประมาณหนึ่งร้อยกรัม
ชอบ ชอบก็ส่งร้อยกรัมก็ได้
อืมถ้าชอบก็ใส่สองร้อยกรัม
อืม กิมจิ ต้นหอมเกาหลีใช่ไหมคะต้นหอมกิมจิก็มีมีต้นหอมกิมจิต้นหอมใส่เยอะก็อร่อย
ครับ อ๋อต้นหอม ครับ
จริงๆกักตุกิกับนี่ต้นหอมโอเค
อืมไปกันได้
อยู่ที่การอ๋อที่ที่การค่ะ
คือกินด้วยกันได้ อืม
อ๋ออ๋อบางคนก็นี่ครึ่งนี่ครึ่งก็มี
อ๋อคนละครึ่งก็ได้
นี่อ๋อแต่ว่าจริงๆก็นี่
อ๋อ
เยกันแต่ว่านี่ใส่ก็อร่อย ขึ้นหวานๆนะคะ
อืมใส่แล้วหวานหวานนี่นะครับคุณผู้ชมนะฮะที่โอมาบอกถึงนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็คือเขาบอกว่าที่จริงนะกิมจิเนี่ยฮะเราสามารถแยกเป็นต้นหอมเล็กก็ได้นะฮะเป็นอ่าคือเรียกว่ากิมจิต้นหอมเล็กก็ได้หรือว่าเป็นกิมจิหัวไชเท้าอย่างนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะเอามาผสมกันนะฮะสองอย่างกินด้วยกัน
โอเค อืม
มันก็จะได้หวานแล้วก็กลมกล่อมด้วยด้วยนะฮะอ่าวันนี้เราจะหั่นนี่เข้าไปนะครับ
ใช่ อืม 어, 그 다 음 에
หั่นเล็กๆอ๋อ
이거 를 아니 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 이 거는 렉렉 하는 거 아니 고 이거 를
อ๋อหั่นหั่นครัวก่อน
반 잘라 이렇게
อืม
ตัดครึ่ง นี่นี่นานาแข็งแข็งครึ่งโอเค
ครับ อืม
อืม
เอาครึ่งหนึ่งอย่างนี้
อืม 그것도ครึ่งนึง ตัดสามเซน
เออ กระเดาแม่สามเซน
สามเซน อ่า그 다음에สามเซนนะคะ อ่าใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้แต่ว่าสามเซนนะคะ
อืม คุณผู้ชมนะครับสามเซนเท่าไหร่นะฮะคุณเอามาวัดก่อนนะกันนะฮะนี่มีไม้บรรทัดนะฮะสามเซนวัดแบบนี้จะได้เป๊ะนะฮะลูกออกมาจะได้สวยๆนะฮะ
อ๋อใช่ได
เออ้สามเซนต้องเป๊ะนะ
โอ้ โอเค
ออกมาสามเซนหรือเปล่าอ๋อออกมา
อ๋อมาสามเซนไม่ได้
อันนี้ผิดนะว่า
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยออกมาห้าเซนสี่เซนครึ่ง ไม่เป๊ะเอามาเดี๋ยวลูกออกมาไม่สวยไม่ได้ไม่ได้สามเซนสามเซน
ก็สามเซนไทย
ฮะ
นี่ก็ทำเซนไทยจีพับ
โอ้ยเก่งมากออกมา รู้ด้วยเก่งมาก เราต้องวัด
นี่ใบใบก็นิดหน่อยใหญ่ก็ได้
ผมว่าคุณผู้ชมนะครับถ้าสมมติว่าใครทำเหมือนวิธีผมนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวหรอกฮะ กดจะวัดเสร็จทุกอย่างนะฮะ ไม่ต้องกินเลยฮะ อันนี้ก็คือต้นหอมเกาหลีนั่นเองนะฮะต้นหอมใหญ่นะฮะ
ตัวน้ำใหญ่
นะให้ดูกันนี่เลยฮะ
โอเค
เราใช้เฉพาะต้นมันนี่นะฮะคือปลายของนี้ไม่ต้องใช้เลยเราเก็บเอาไว้เขาทำกับข้าวอย่างอื่นนะฮะ
ใช่ได้ใช่ได้ อ๋อโอเคใช่ได้
โอเค คือหลักๆเลยนะฮะเรามีต้นหอมเล็กหอมใหญ่
อ๋อหอมใหญ่
นะฮะแล้วก็มีต้นหอมเกาหลี
อ๋อ
อืม
ด้วยแล้วก็ขิงด้วย
กิ่งด้วย
อ่า그다음에น้ำตาล
อ่าน้ำตาลอ่ามาดูกันเลย
อ๋อน้ำตาลนะคะนี่เอ่อผัดกะเพราไม่อร่อยไทยใช่ไหมคะแต่น้ำตาล
ครับ อืม ต้องใส่เยอะๆหน่อย
ไม่ประมาณ
ประมาณ
สอง
หนึ่งช้อน
สอง
อันนี้คือช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะใช่ป่ะ
อ่าหนึ่งช้อนอ่าโต
ช้อน อ่า ประมาณนี้หนึ่งช้อนชานะหนึ่งช้อนชาเนาะ
อ่า
สามช้อนแล้วอ่าอ่าสี่ช้อนแล้ว
สี่ช้อนแล้วโอเคแต่ว่าวันชอบก็ใส่ก็ได้
อืม อืม
อ๋อลูกก็คิดว่าโอเคหนึ่งช้อน
โอเค
วันวัน
ประมาณนะฮะอ่า
นี่นี่ผัดกะเพราไม่หวาน
หัวไชเท้าถ้าสมมติว่าหัวไชเท้าเนี่ยหวานเราก็จะไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะแต่ถ้าสมมติว่าไม่หวานเนี่ยเราก็ต้องใส่เยอะขึ้นค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวหั่นขิงแป๊บหนึ่ง
ทำแล้วก็ใส่หมดแล้วก็เสร็จ
แค่นี้เหรอเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ทำไมง่ายอย่างนี้ฮะ
อืมไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
อืม
ง่ายมากๆเลย
อืม
คุณผู้ชมที่บ้านนะครับถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำให้แบบวันเกิดคุณแม่อย่างนี้ก็ทำกันง่ายๆเนาะแต่ว่าคือแนะนำเลยนะฮะไปหาหัวไชเท้าที่อยู่ในฤดูที่แบบเป็นฤดูหน้าหนาวอะไรเงี้ยจะอร่อยกว่า
ชียมแล้วแต่น้ำตาลใส่แล้ว
อืม
อ๋อ โอเค
ออกมาถ้าขิงนี่ใส่เยอะไปมันจะ
ไม่ใช่หนึ่งอ่าหนึ่งอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้
มันไม่อร่อยใช่ไหม ใส่นิดเดียวเนาะเมื่อกี้ใส่เยอะเท่าไหร่ฮะให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึง
อ๋อ นี่ประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้ถ้าสมมติว่าหัวไชเท้าสองสองหัวนะฮะก็จะใช้ขิงประมาณนี้เองไม่ต้องเยอะมาก
นี้นี้ ค่ะ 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 ปลานะคะ
น้ำปลา
ลูกลูก
พอแล้วนะ
มา
โอเคพอละ
หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่ช้อนช้อนโต๊ะเลยนะฮะอันนี้คือต้องช้อนใหญ่เลยนะฮะช้อนโต๊ะ สี่ช้อนโต๊ะนะฮะผมน้ำปลา น้ำปลาโอมานี่ต้องเลือกเป็นยี่ห้ออะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าอะไรก็ได้
อ๋ออะไรก็ได้
อะไรก็ได้
แต่จริงๆเกาหลีก็น้ำปลาไม่มีก็มวนมวนเกาหลีน้ำปลาน้ำน้ำปลา เอ่อเกาหลีทุกคนเอ่อ กุ้งกุ้งดองกุ้งกุ้งน้ำปลา
คือเอาใช้กุ้งมาทำน้ำปลานั่นเองฮะอ๋อแต่ว่าน้ำปลาของเรานี่คือคือเราเพราะเราอยู่เมืองไทยเราก็ใช้น้ำปลาไทย
อ๋อได้그
นะครับ
다 음에 소금을
อืม อันนี้คืออะไรฮะเกลือ
เกลือ
เกลืออ่าเกลือหนึ่งช้อนชา
เกลือประมาณ อ่าหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนชาก็พอ
โอเค
อ่าโรยเข้าไป
จริงๆก็อาหารเกาหลีไม่ยาก
อืม
หัวไชเท้าตาแล้ว
ครับ
พริกป่นใส่แล้ว
ครับ
เอ่อนี่
หอมแดงอ่ะไม่ใช่หอมแดง
อ๋อหอมหอมตอนอ๋อตอนอมเล็กตอนอม
<laughs> ตัว หอม ต้นหอมเล็กหอมใหญ่
จริงๆก็นี่นี่นะคะ
อ่า ครับ
ทั้งหมด อะไรก็ได้ทั้งหมดไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าขิงกับต้นหอมก็ใส่
อ่า
ขิงต้นหอมกระเทียมใส่ก็โอเคนี่ก็ใส่ก็แต่ว่าสวยสีเขียว
กระเทียม อ๋ออันนี้คือ ทำให้มันสีสวยมากขึ้น
ค่ะแต่ว่า ตัวอ๋อ
แต่อันนี้คือยังไงก็ต้องใส่ยังไงก็ต้องใส่
นี่ใส่ก็อ๋อนี่ อ่านี่ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
อ๋อใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
แต่นี่ใส่ก็หอมด้วยหวานด้วยค่ะนี่ใส่ก็หวานนะคะหวาน
อ่าหอมใหญ่นี่ก็หวานอยู่แล้วอืม
จริงๆก็ขิงก็ใส่อร่อยก็นะคะขิง
อืมขิงใส่เข้าไป
ก็ต้นหอมต้นหอมก็หอมต้นหอมเกาหลีก็หอมนะคะ
อ่าต้นหอมเกาหลีก็หอมอืม
อ๋อลูก ลูกชายตัดก็ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
อ๋อ
ใส่ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อ๋อนี่แสดงว่าถ้าสมมติว่าเราใช้หัวไชเท้าสองหัวเนี่ยปริมาณที่เราจะใส่ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
어, 담가 놓는 거를 어,
เอ
นี่แช่ไว้
แช่ไว้
แช่ไว้นานก็ได้
นานก็ได้คือมันจะไม่เสีย
เออ เออเออผักกาดขาวกิมจิมวนกันหนึ่งปีก็ได้สองปีก็ได้
อืม โอ้โหหนึ่งปีสองปีก็ได้
แต่ว่าอากาศอากาศเออข้างหลัง
อืม
กิน
คุณผู้ชมนะฮะคือถ้าสมมติว่าที่เกาหลีนะฮะปกติเขาก็จะทำนี้เสร็จแล้วเขาจะใส่เข้าไปในเนี้ย
ใช่ใช่
เห็นไหม
อืม
ที่เหมือนที่บ้านเราอ่ะเขาใส่เป็นปลาร้าอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วเขาก็จะขุดินนะฮะแล้วก็ฝังเข้าไปข้างในนะฮะเก็บได้ประมาณปีถึงสองปีนะฮะถ้าคุณหิวนะฮะผมแนะนำเลยไปที่บ้านโอม่านะฮะหลังบ้านเขาไปขุดินเลย
เอ ใช่
อาหารเพียบสองปีก็กินไม่หมดจริงๆ
อ๋อเหรอคะ
อืม
โอเคทั้งหมดเสร็จแล้วแต่ก็เตรียม อ่านี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้จริงๆก็มี
มีเยอะละอ่า
อ๋ออ๋อแล้วไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่
ไม่ใส่ก็ได้
ก็ได้แล้วกระเทียมก็ ปั่นแล้วใส่ประมาณ ใส่ประมาณเท่าไหร่คะ
ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่าอ่าหนึ่งช้อน
สองช้อน
นี่ สองช้อน
สามช้อน
สามช้อน
อืม
อ๋อโอเคแล้ว
ต้องช้อนเต็มๆหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ต้องใส่เต็มๆหน่อย
อืมแล้วโอเค
อ๋อเข้าไปนวดเลย
อืม
ตอนนี้ฮะผมจะถามออม่าว่าถ้าสมมติว่าวิธีการคลุกนะฮะคลุกยังไงให้ลูกมันสวยฮะออม่า
อืม
คลุกยังไงฮะ
อืม
ให้ลูกสวยอ่ะ
어떻게 하면은 자식이 또 이쁘게 낳을 수 있
อ่า อ๋อ ก็엄마 엄마 풋 거ทำดีๆ
ทำดีๆ
อ่าอ่ากลับบ้านแล้วแล้วนะกลับบ้านแล้วแล้ว
ออกกลับบ้านเร็วๆคือเราต้องพูดใส่เข้าไปเนี่ยฮะกลับบ้านเร็วๆนะฮะคือโตขึ้นมากลับบ้านเร็วๆเป็นคนดีนะฮะ
อ่า เออ เออเอ อ
แล้วอะไรอีกฮะ
เออกินข้าวก็อ๋ออะไรก็ได้
อะไรก็ได้
กินกินหมดเลยดีกว่า
อ่า
ชอบชอบก็กินไม่ชอบก็ไม่กินไม่ได้ก็ลูกสวยสวย
ถ้าชอบอย่างนี้ อ๋อลูกสวยๆแล้วคือเราอยากได้ลูกเป็นยังไงเราก็พูดใส่เข้าไปหัวไชเท้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้ โอ้ย
เออลูกเป็นคนดีนะฮะ
ทำแล้วแม่สบายลูกสบาย
อ่า หาเงินให้แม่นะฮะ
อืม
เลี้ยงแม่นะฮะ
เออ
อย่าใช้เงินเยอะนะฮะ
เออใช่ใช่
<laughs> โอมาบอกใช่ค่ะ
ใช่ใช่โอเค ผมมาชิมก่อน
อืมเอามาชิมก่อน
อืม
เป็นไงบ้างโอมา
อืม อร่อย
อร่อยนะ ให้ลูกสาวกินด้วยเดี๋ยวลูกสาวน้อยใจ
โอเคนิดหน่อยเผ็ดใช่ไหม
ได้อยู่นะโอมา
อ๋อเพราะจะเทาเผ็ด สาวก็
อืม
จืดไหมคะ นิดหน่อย
นิดนึงนะ
นี่그러면น้ำปลาหนึ่งช้อน เออเข้มชอบก็โอเค
อืม
เข้มชอบก็ใส่อีกก็ได้
ถ้าชอบเค็มๆก็ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะฮะ
กินมันสักกัน
อีกหนึ่งช้อนอ่า
โอเค
สองช้อนแล้ว
อืมโอเค
แต่ที่จริงนะฮะคุณผู้ชมการที่กินหัวไชเท้านี่นะฮะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆต่อร่างกายเลยนะฮะเพราะหัวไชเท้านี่เป็นอะไรที่แบบเขาสามารถฆ่าเชื้อในตัวเราเองด้วยนะฮะใช่ไหมเอามา
ใช
เนาะเป็นเป็นผักที่แบบถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบมีมีประโยชน์มากๆต่อร่างกายเลยครับ
่ 정성을 들여서 하면 음식도 맛있고 잘 엄마가 음식을 정성 들여 하면 자식도 이쁘게 크고
อ๋อเออเอออมมาบอกว่าเออเวลาเออทำอาหารแล้วก็ ใส่ใจด้วยแล้วก็
ใจดีๆอมมาทำก็
ทำ
ลูกก็ใจลูกก็โอเค
อ๋อลูกก็ใจดี
เออลูกชายเอ
อืม
อนะคะ
คือมัน มันสำคัญอยู่ที่ว่าตอนทำเนี่ยคนเราต้องแบบคือคือตั้งใจแล้วก็ใส่ใจเข้าไปแล้วก็คิดดีด้วยนะฮะ
อืมใช่
แล้วลูกออกมาก็จะเป็นคนดีเลย่โอ้ยลูกเป็นคนดีนะฮะลูกคนดีลูกลูก
ใช
<laughs> อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องทำไงฮะอันนี้คือคือเสร็จแล้วเหรอฮอมา
เร็วๆอืม
เฮ้ยทำไมเร็วจัง ง่ายมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับไม่น่าเชื่อเลย
สิบห้านาทีก็โอเคแม่ทำก็อืม
คือเป็นอาหารที่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมที่บ้านนะฮะคือวันนี้ แก๊สไม่มีไม่มีใครส่งแก๊สคุณก็สามารถทำอาหารนี้นะฮะเพราะว่าไม่ต้องผัดไม่ต้องทำอะไรเลยคือแค่แค่คั่วอย่างเดียวอ่ะเอามาคลุกอย่างเดียวนะฮะแล้วก็มาหั่นออกมาก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลยฮะ ง่ายมากๆเลยแล้วเราต้องฝาปิดปิดไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ปีไป
ปิดไว้อ่ะ
ก็
แล้วนี่คือรับประทานได้หรือว่ายังไม่ได้
ทาน
ต้องรอแป๊บนึง
ทานได้ทานได้ได้ทานได้
ทานได้เลย ไม่ต้องรอเลยเพราะกิมจินี่ปกติก็ต้องรอแช่ไว้ก่อนสักพักหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่กิมจิก็เหมือนกันทานตอนนี้ก็ ทำพึ่งแล้วก็ทานได้ หนึ่งปีได้สองปีได้สามปีได้นะคะ
แต่เขาไม่มีใส่แบบ
ไม่นิดหน่อยไม่หมดสุกไม่หมด
อืม
สุกมากมากเปรี้ยวมากมากก็ชอบคนก็มีแต่ว่าสุกมากมากก็กิมจิจิเก
กิมจิจิเกะ
กิมจิจิเกจิเก
อันนั้นก็อีก
สุกกิมจิ
อ๋ออันนั้นก็อีกแบบหนึ่งแล้ว
อ๋อ
โอเคแต่วันนี้ของเรานะฮะนี่คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคง่ายมากๆเลยครับ
ทำกันเลย โอเค อ๋อวันนี้มีเวลาก็อ๋อพิเศษกิมจิให้โอเค
พิเศษ
ลูกอ๋อ
มีพิเศษด้วย
อ๋ออีก
พิเศษอะไรฮะ
อ๋ออ๋อซารีกับ
โอซาลีโอเคได้ฮะ
อ๋อ โอเคอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งอัน
ลูกหนึ่ง
อีกหนึ่งลูก
อ๋ออ๋อ
ได้ฮะ
แม่แม่อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งอีกหนึ่งลูก
อ๋อโอเค
ได้ฮะ
บอกเลย
เป่าเลยได้ฮะ
아니
อะไม่ใช่เหรอ
깎으라고 이거.
อ๋อขอโทษนะ
아
ผมมาบอกบอกเลยผมว่า
ไม่รู
อ๋อโอเคโอเคขอโทษนะเดี๋ยวเริ่มใหม่ฮะ
้ จริงจริงจริงก็엄마 엄마ก็นี่ไม่เคยทำวันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยด้วยเหรอฮะโอ้โหนี่คุณผู้ชมนะฮะเพื่อคุณผู้ชมที่บ้านเราก็คิดเมนูออกมา
อ๋อ
ครั้งแรกเลยที่ออม่านำเสนอเมนูนี้โอ้โห
ใช่ แต่นี่ก็ทำแล้วกินพุ่งกินก็อร่อยผลไม้ก็อร่อยแต่กักตุกีแตงกวาก็ทำได้
อ๋อกาตุกีเต็งกัวก็ทำได้
แอปเปิลก็ได้ ผัดเท้าก็สุกก็อร่อยแต่ว่านี่ไม่สุกทำแล้วก็กินต้อง ไม่ไม่เก็บ
อ๋อคือถ้าสมมติว่าคุณใช้ทำกาตุกิแบบเป็นผลไม้ห้ามเก็บอ่าเพราะเก็บนานไม่ได้คือมันจะเสีย
อ๋อ 엄마ก็ไม่เคย엄마ก็ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยแต่ก็คือโอม่าชอบอยู่แล้วก็เลยเอามาทำ อันนี้เอากี่ช้อนฮะสองช้อน
นี่ประมาณคิดว่า
คิดว่าน่าจะ
อ่า
สองช้อนเนี่ย
สองชั้นโอเค
อืม
อ่าสองชั้นโอเคนิดหน่อย
เนาะอืม
โอเคเอาหมดกันตันเลย
ตามเหมือนกันนะเอา
นี่ประมาณ อ่านี่อ่า
ไม่ต้องเยอะมากเอาประมาณนี้
ลูกก็ส่ง
คุณผู้ชมนะครับผมนี่พริกป่นที่เราเห็นอยู่นะฮะ
อ่าอ๋อ
เราต้องใช้พริกป่นแบบพริกป่นเกาหลีนะฮะ
นี่พริกป่นเกาหลีนะคะ
อืม
แต่ว่ามองไทยไม่เหมือนแต่ว่า
ไม่เหมือนกัน
ซื้อซื้อเกาหลีซูเปอร์มีค่ะ
อ๋อซื้อได้ที่ไหนฮะ
ค่ะสุขุมวิทสิบสอง
สุขุมวิทสิบสอง
อ่าอ่า
คือคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะหาแบบวัตถุดิบนะฮะในการทำอาหารเกาหลีเนี่ยฮะแนะนำเลยมาที่สุขุมวิทสิบสองนะฮะเขาก็จะมีวัตถุดิบที่แบบต้นตำรับนำเข้าจากเกาหลีเลยแล้วหลังจากนั้นที่คุณซื้อคุณก็สามารถแวะไปทานข้าวด้วยที่ร้านโอม่าฮะอร่อยนะฮะหรือว่ากินข้าวก่อนแล้วไปซื้อของก็ได้นะฮะได้หมดค่ะ
ประมาณน้ำปลาเท่าไหร่
<laughs> น้ำปลาสักหนึ่งช้อน
อ่าหนึ่งช้อนพอดี
ช้อนเนาะหนึ่งช้อนโต๊ะนี้
นี่ก็อ่า อ่า
ใส่เข้าไป
จะไม่ใส่เลยกระเทียม
ครับ
ประมาณ ประมาณ อ่าหนึ่งช้อนอ่า
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่เข้าไป
ค่ะ กระดาวแม่
อืม
ขิง
ขิง
ขิงนิดหน่อย
เอาขิงนิดหน่อยอันนี้คือขิงเอามาสับใช่ไหมฮะ
นิดหน่อย อ่านี่สับแล้ว
เอาสับแล้วเรียบร้อย
เอ๊ะเสร็จแล้ว
อ่ะอ่ะแค่นี้
อ่า
เสร็จแล้ว
อ่า
รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะฮะกับเมนูสำหรับวันนี้นะครับคัตตุกินั่นเองนะครับซึ่งเรามีสองแบบนะฮะเรามีคัตตุกิแบบดั้งเดิมนะฮะที่มีประวัติมายาวนานถึงสองร้อยปีด้วยกันนะฮะก็คือเขาใช้หัวไชเท้านะครับผมเป็นอันที่เป็นตัวหลักเลยนะครับเป็นกิมจิหัวไชเท้านั่นเองแต่ว่าอีกอันหนึ่งนะฮะนี่เขาเรียกว่าแพรคัตตุกิ
โอ้ยเก่งแล้ว
แพ้กับตุกิง่ายๆเลยนะฮะชนะกับแพ้คุณก็จำแพ้เอาไว้แล้วกันนะครับแพ้กับตุกินะฮะก็คือว่าเขาใช้แพ้นะครับแพ้ก็คือสาลี่นั่นเองนะฮะมาทำเป็นกัตุกิในสไตล์ที่โอม่านำเสนอแล้วทำเป็นครั้งแรกให้กับคุณผู้ชมของเราด้วยนะครับผมแต่รับรอง confirm ว่าอร่อยจริงๆนะฮะอร่อยมากๆเลยนะครับวันนี้ก่อนจากกันไปฮะให้โอม่าฝากกันนิดนึงฮะ
นี่อ่าแก่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นี่พอจะเท้าแข็งแข็งแต่ว่าสาลีสาลีก็
กินกันง่ายกินง่ายเคี้ยวง่ายๆโอ้โห
คนเกาหลีกิมจิไม่มีก็กินข้าวไม่ได้แต่ว่าผักกาดขาวก็แข็งแข็งผักเท้าก็แข็งแต่ว่า
อืม
สาลีกักตุกิก็กิมจิโอเคนะคะค่ะผู้ใหญ่ก็ให้โอเค
อ๋อนี่คือ ครับโอมาก็คือนำเสนอให้กับคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำให้แบบผู้ใหญ่ที่กินนะฮะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ที่แบบอาจจะเคี้ยวไม่ค่อยได้แล้วก็สามารถกินเป็นสาลี่แทนนะฮะเพราะว่ามันจะเคี้ยวง่ายกว่า
ใช่
และรสชาติก็กลมกล่อมอร่อยเช่นเดียวกันนะครับ
ลูกเด็กๆก็โอเค
ครับอ๋อเด็กๆก็ทานได้โอ้โหนี่เป็นเมนูที่แบบใส่ใจจริงๆนะฮะคือนอกจากนี้แล้วก็สามารถทานอันนี้ด้วยอ่ะวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับยังไงก็ต้องฝากร้านของออมาด้วยสำหรับใครที่อยากจะลองชิมนะครับอาหารเกาหลีอร่อยๆแบบนี้นะครับนี่เลยไปที่ร้านของออมาได้นะครับผมร้านชื่ออะไรครับออมาครับ
อ่า명가นะคะ
เมองกาครับทำนี่ดีกว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
เอ่ออยู่ที่สุขุมวิทซอยสิบสองค่ะ
เวลาทำการกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอ่อเอ่อสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไปจะเจอมินี่หรือเปล่าครับ
เอ่อบางครั้งค่ะ
เอาบางครั้งค่ะเพราะฉะนั้นนะฮะหนุ่มๆทั้งหลายนะฮะถ้าใครที่อยากจะเจอมินี่นะฮะบางครั้งค่ะไปบ่อยๆไปทุกวันก็อาจจะมีโอกาสได้เจอนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไปลองชิมแล้วติดใจฝีมือของออม่านะฮะก็สามารถมาเรียนรู้การทำอาหารกับออม่าได้นะครับผมที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะครับมาติดต่อที่นี่ได้เลยนะฮะว่าช่วงเวลาไหนที่ออม่าจะเข้ามาแล้วก็มาสอบถามคำถามอะไรก็แล้วแต่ฮะมาสอบถามออม่าได้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมออม่าที่คิด create สร้างสรรค์เมนูใหม่ให้เราด้วยแล้วก็มีเมนูคัตตุกิด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับอ่ะวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสามคนแล้วนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรายการ Cooking with Oma นะครับผมสัปดาห์หน้านะฮะต้องมีอาหารที่เด็ดๆกว่านี้เพียบเลยนะฮะออม่าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วครับพวกเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำสมิดา
감사합니다.
บ๊ายบาย